ครับวันนี้ครับผมจะพามาดูบรรยากาศ การยกยอ ตามแก่งลำน้ำปาวครับ ที่ชีวิตหลังฝนตก ชาวบ้านก็จะมาทำยอนะครับ มายกยอกัน อันนี้เป็นยอดักหลักนะครับ ไม่ใช่แพไม่ได้อยู่ในลำน้ำปาวเป็นแก่งครับเป็นแก่งลำน้ำปาวขึ้นมา ที่ชีวิตคนเรา ที่ชีวิตชาวบ้านก็ หาปลาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับว่า ได้หรือเปล่า สะดุ้ง อันนี้มานะครับดึง ยกขึ้นมา จะโดนปลาหรือเปล่า จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ไม่มีสักตัว มีหรือเปล่า ไม่โดนไม่มีเลยนะครับ